นางร้ายดังโพสต์แรงปมมิตรแท้ไม่วายชาวเน็ตจับโยงมือที่สามหนิงจิน ออกมาเปิดใจแล้วว่าสาวปริศนาที่ถูกโยงเป็นมือที่สามคู่รักหนิงปณิตาและสามีจินจริน ธรรมวัฒนะแท้จริงคือเพื่อนสนิทของนางร้ายชื่อดัง เข็มลภัตรดาชื่อเดิม เข็มรุจิรา ซึ่งเข็มได้เล่าว่ารู้จักพี่หนิงเป็นการส่วนตัวจินเป็นเพื่อนเข็มและอีกท่านที่เป็นข่าวก็เป็นเพื่อนเข็ม แต่เรื่องราวทั้งหมดก็รู้เท่าที่พี่หนิงรู้เหมือนกัน และส่วนตัวลำบากใจที่จะพูดเพราะเราเป็นคนกลาง และมันไม่ใช่เรื่องของเรา ขอให้ทุกคนเคลียร์กันจบลงด้วยดี ล่าสุดเข็มลภัตรดาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับคำว่ามิตรแท้ โดยระบุว่า คือคนที่กล้าเตือนกันอย่างจริงใจ กล้าที่จะเตือนในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเตือน สิ่งที่คนอื่นเพิกเฉยและในขณะที่เพื่อนบางคนพร้อมเห็นเราจมน้ำต่อหน้าต่อตา แต่มิตรที่แท้เขาจะดึงจะฉุดกระชากลากถูให้เรามีชีวิตรอดให้ได้ มิตรแท้คือคนที่กล้าเตือนในสิ่งที่ถูกและผิด และอยู่ข้างเราเสมอแม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเรา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโลชตัม จากโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แถมจับโยงปมข่าวดราม่าร้อนๆหนิงจินและเพื่อนสนิท อีกด้วย